สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้ช่างมีนาก็จะพาไปตัดทรงแสกกลางเบอร์หนึ่งนะคะ ข้างๆเป็นเบอร์หนึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะของซุนไม้นะคะ เปลี่ยนฟันเฟดเมจิกสองชั้นนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะตัดได้ละเอียดนะคะ ฟันเฟดสองชั้นก็จะกินได้ละเอียดเนียนกว่านะเพื่อนๆ เราจะใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะคะ กับหวีเล็กนะคะในการกั้นนะเพื่อนๆนะ เวลาเราตัดผมนะคะ กั้นเพื่อที่จะไม่ให้กินมุมที่เราไม่ต้องการให้มันกินนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขั้นตอนนะคะ ถ้าทำแบบนี้คือตัดผมเก่งแน่นอนนะคะ คือการไถย้ำๆซ้ำๆนะเพื่อนๆ ไถให้มันขาดเท่าๆกับฟันรองที่เราลองเบอร์ไว้ ไม่ต้องกลัวว่าจะกินลึกไปหรือจะกินเอียงไปนะคะ ฟันรองมันมีความเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะ ให้เราไถนะคะ แนบเท่ากับศีรษะของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็ไถย้ำๆนะคะ สะบัดข้อมือนิดนึงนะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเก็บทรงโดยการใช้นะคะ หวีใหญ่ในการเก็บทรงนะ ในการเก็บทรงเราก็จะเก็บนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน เก็บขึ้นไปนะคะ การตัดผมก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ตัดแล้วก็เก็บนะคะ เล็มแต่งขึ้นไปนะคะ โอเค พอเราแต่งได้นะคะ เข้าที่เข้าทรงกับหัวลูกค้าแล้วนะคะ เราก็จะใช้นะปัตตาเลี่ยนของ ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ ในการกันขอบนะ ปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะคะ ช่างก็ใช้กันเยอะมากๆนะแต่แบตของเขานะก็ใช้งานไม่ได้นานนะทุกคน ในการใช้งานของตัวนี้นะคะ แนะนำคือให้เราชาร์จไว้ตลอดในการทำงานของเรานะคะ พอเราใช้เสร็จหรือเลิกงานนะคะ เราถึงจะถอดออกนะ นี่ก็จะทำให้แบตนะอยู่แล้วก็ใช้ได้นานนะเพื่อนๆ ส่วนข้างหลังนะคะ เราก็จะกันตรงแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาในการกันนะคะ วิธีกันเราก็จะกันนะคะ แนบไปก่อนเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นทับเส้นนะคะ ส่วนข้างหลังเราจะกันเป็นรูปตัว U นะคะเพื่อนๆ เราจะกันก็ได้หรือไม่กันก็ได้นะคะ เราก็คอยสังเกตคอของลูกค้านะ ว่าเราจะตัดแต่งแบบไหนนะคะทุกคน ส่วนหลังหูนะคะ ให้เราดันหูลงนิดนึงนะคะ ในการเก็บหลังหูนะคะ เก็บให้เป็นรูปครึ่งวงกลมนะเพื่อนๆ มันก็จะเก็บง่ายได้นะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ เราก็จะใช้มุมปากของปัตตาเลี่ยนนะคะ ในการกันลงมานะเพื่อนๆ ย้ำอีกทีนะคะ ในการกันนะคะ ให้เราย้ำซ้ำๆนะคะ การซ้ำๆนะเพื่อนๆ กันให้เรามีแนวเส้นนะคะ เป็นเส้นทางก่อน แล้วเราถึงจะใช้นะคะ ใบมีดโกนมาเก็บซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ขอบมันก็จะดูชัดเจนนะคะ ทรงก็จะดูเด่นขึ้นนะเพื่อนๆ ทรงนี้จะเป็นทรงแสกกลางนะคะ แต่เปิดในนะเพื่อนๆ ตัดทรงนี้นะคะ เราจะปัดเป๋หรือเซตนะคะ หรือว่าแสกกลางนะคะ เราจะปัดเป๋ทางไหนก็ได้ หรือเราจะแสกข้างทางไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนข้างหลังนี้นะคะ เราก็จะใช้นะใบมีดโกนในการโกนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ การโกนนะคะ เราก็ต้องโกนสองรอบหรือสองครั้งนะคะเพื่อนๆ รอบแรกคือเราจะใช้เครื่องนะคะ ในการนำร่องไปก่อน และรอบที่สองคือเราจะใช้ใบมีดนะคะ มาโกนซ้ำอีกรอบนึงนะ พอขอบก็จะดูเด่นขึ้นมาเห็นไหมเพื่อนๆนะคะ ทรงก็จะดูเด่นดูชัดขึ้นมานะคะ ดูมีความเท่นะคะเพื่อนๆ และขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะซอยผมนะคะทุกคน ซอยผมในที่นี้คือเราจะซอยเล็มปลายออกนิดเดียวนะคะ เพราะลูกค้าต้องการที่จะแสกกลางหรือว่าปัดข้างนะคะทุกคน ลูกค้าเขาไม่แบบต้องการที่จะเซตมากนะคะ เขาอยากใช้ชีวิตที่อิสระนะคะ คือปล่อยผมยังไงก็ได้ ตื่นขึ้นมาก็หล่อนะคะเพื่อนๆ ลูกค้าก็เลย request ว่าต้องการความสั้นออกแค่ปลายผมนะคะความยาวก็ยังเป็นคงเดิมนะเพื่อนๆ เราก็จะเล็มแต่งให้นิดนึงนะคะ ให้เข้ากับทรงผมที่เราตัดข้างล่างแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตัดแต่งขึ้นไปนะ การซอยผมนะคะ เวลาซอยแสกกลางนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกับเราตัดซอยนะคะ รองทรงหรือรองทรงต่ำนะคะ หรือว่าวินเทจนะคะ การซอยมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนพอเราซอยเสร็จนะคะ ในการใช้กรรไกรคมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ไดร์ในการเป่าผมแห้งๆก่อน หรือเราจะมาดูทรงผมก่อนนะคะว่าโอเคมันสวยหรือยังนะคะ ถึงจะใช้นะ กรรไกรฟันปลานะคะ มาสับบางหรือทำให้ผมมีความสลวยนะคะทุกคน ไม่ให้ดูหนามากหรือว่า ทื่อเกินไปนะคะ ให้ดูมีความสลวยในการใช้กรรไกรฟันปลานะคะ เล็มปลายหรือสับปลายผมนะทุกคน เราก็จะ ใช้นะคะ แปรงกลมในการไดผมก่อนนะคะ คือจัดเซตทรงไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะปัดยังไงได้บ้าง หรือลูกค้าต้องการแบบไหน อย่างนี้นะคะทุกคน โอเค เราก็จะ ไดขึ้นยกโคนอย่างนี้นะคะ ให้โคนตั้งๆนะคะทุกคน นี่นะคะ พอเราไดเสร็จเรียบร้อย ผมลูกค้าแห้งเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะคะ มาสับปลายผมนะทุกคน สับในที่นี้นะคะ มีวิธีคือการจับช่อแล้วก็สับปลาย ห้ามสับตรงโคนนะคะ ไม่แนะนำให้สับตรงโคน ถ้าเราสับตรงโคนหรือไปเผลอสับเมื่อไหร่นะคะ เวลาเราเจอผมลูกค้าที่เส้นใหญ่นะคะ หรือเส้นผมชี้นะคะ คือเราจะเอาผมไม่ลงเลยนะ ไม่ว่าเราจะใช้โปรเมดหรือสเปรย์แข็งนะคะ เราก็จะใช้ได้อยู่แค่ตรงนี้ เวลาลูกค้าสระผมออกไป ผมลูกค้าชี้ฟูนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกค้าไม่ประทับใจในที่นี้ก็ได้นะทุกคน โอเค เราก็จะซอยไปออกนี้นะคะ แล้วก็จับซอยอย่างนี้ค่ะทุกคน จับซอยนะคะ แล้วก็ใช้หวีนะคะ ในการหวีดูนะคะว่าโอเคมันเข้าทรงผมเรียบร้อยหรือยังนะคะ เข้าทรงเข้าเรียบร้อยหรือยัง นะคะ ยังไม่ได้นะ ตรงไหนที่มันทื่อๆนะคะ เราก็จะใช้นะคะกรรไกรฟันปลานะคะ ในการสับปลายออกนะคะ ทุกคน โอเค พอเราสับปลายออกเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการหวีผมและเช็คดูแล้วนะคะ ว่ามันโอเคหรือยังนะคะ พอมันโอเคเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้สเปรย์ฝุ่นในการจัดทรงนะคะ การที่เซตทรงจัดทรงนะคะ ก่อนให้ลูกค้าออกจากร้านนะ มันก็จะมีวิธีหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจนะคะ ทุกคน โอเค คลิปนี้นะคะ ช่างมีนาก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ และกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างมีนานะคะ อย่าลืมนะคะ ไปทำตามเทคนิคของช่างมีนาได้เลยนะ บ๊ายบาย